ครัวนี้มีความอร่อยมาชมกันบ่อยๆที่ช่องอร่อยกับ วันนี้น้องปลามาเยือนถึงบ้านเลยครับ ดูกันครับ แกเตรียมเกลือครึ่งช้อนชาแล้วก็โรยให้ทั่วตัวเลยครับ เดี๋ยวตั้งน้ำมัน ในกระทะร้อนๆนะครับใส่น้ำมันสักหน่อยนะครับ ลงมาแล้วน้องปลาลงมาว่ายในน้ำมันร้อนเลยครับ แล้วเชิญชวนทุกท่านนะครับร่วมสนับสนุนไปสู่ Subscribe 5,000 ฝากกดติดตามตัวหนังสือแดงใต้คลิปเลยครับแล้วกดกระดิ่งแบบทั้งหมด จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไป นี่แหละครับเตรียมแกงคลุกกับตัวเนื้อปลาสุกอย่างละเท่าๆกันเลยครับประมาณ2ช้อน คลุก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 วงในเลยครับคลุกให้ทั่ว <laughs> นี่แหละครับผสมกันให้ทั่วเลยนะครับ น้ำแกงมันจะได้มีความข้น เสร็จแล้วมากระทะร้อนๆตั้งใส่น้ำต้มปลานี่แหละครับถ้วยใหญ่ๆตั้งให้เดือดแล้วเดี๋ยวก็เอาตัวพริกแกงที่คลุกแล้วเนี่ยครับลงไป ละลายในน้ำเลยครับ คนให้ทั่ว แล้วเชิญชวนทุกท่านนะครับเขียนคอมเมนต์เข้าไปพูดคุยทักทายหรือจะแนะนำเมนูใหม่ๆนะครับ ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลย เสร็จแล้วปรุงรสชาติได้แล้วล่ะครับน้ำตาลมะพร้าวสัก3/4ช้อนโต๊ะแล้วก็ น้ำปลาเล็กน้อยนะครับครึ่งช้อนชา ตามด้วยน้ำมะขามเลยครับ เหตุที่ใส่น้ำปลาไม่เยอะนะครับเพราะพริกแกงส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะมีความเค็มอยู่แล้ว ครับได้ความเปรี้ยวของน้ำมะขามแล้วก็ใส่น้ำมะนาวเล็กน้อยนะครับ เปรี้ยวแหลมแล้วก็หอมมะนาวด้วยล่ะครับ อันนี้ผมก็ใส่ผักที่สุกยากก่อนนะครับหัวไชเท้าแล้วก็ตามลำดับเลยครับใส่ผักขาว จนสองอย่างนี้เริ่มสุกแล้วเนี่ยแหละครับถึงจะค่อยใส่ผักกระเฉดสุกก็พอนะครับ มันจะได้ยังสุกกรอบนุ่ม เพราะว่าผักกระเฉดถ้า ต้มไว้นานมันจะออกเหนียวแล้วล่ะครับ ดูนะครับสีสันทานครับ นี่แหละครับตามมาด้วยผักกระเฉด ครับจากนั้นแล้วเดี๋ยวผมก็จะแยกน้ำกับผักไว้ก่อนนะครับก่อนที่จะเสิร์ฟ ตั้งมันเดือดอีกทีแล้วค่อยเติมผักใส่ลงไป โอ้หน้าตาน้ำแกง สวยมากเลยครับกลิ่นก็หอมได้กลิ่นอายเล็กๆเลยครับ แล้วเชิญชวนอีกครั้งเลยนะครับร่วมสนับสนุนสู่ Subscribe 5,000 ฝากท่านกดติดตาม แล้วกดกระดิ่งแบบทั้งหมดเลยไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไป นี่แหละครับ ผักลงไปแล้วก็ตามด้วยน้องปลาลงไปแล้วครับโอ้สีสวยเลยครับปลาที่ทอด ดูสิครับราดลงไปโอ้ร้อนๆกลิ่นหอมมากเลยครับ น่ารับทานมาก เมนูวันนี้นี่แหละครับ แป๊ะซะแกงส้มหรือแกงส้มแป๊ะซะ หรือจะเรียกว่าแกงส้มปลาช่อนทอดก็ได้นะครับโอ้น่ารับทานครับ แล้วอีกครั้งเลยนะครับฝากท่านกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแบบทั้งหมด จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ผมและตาปุ๊คงต้องลาแล้วล่ะครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีเช่นกันครับ